วันนี้มาถ่ายละครค่ะ แล้วก็มาเที่ยวด้วยค่ะ เต็มที่เลยค่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ ร่างกายในการทำกิจกรรมเต็มที่มากเลยนะคะ กระโดดน้ำตุ่มๆเช้ามาก็วิ่งจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่มีเข่าเสื่อมนะคะ ปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกเนี่ยนะคะ ก็ขอแนะนำเลยว่าทานแล้วแบบจะ ลืมลืมความแบบกระดูกก๊อบแก๊บกระดูกเสื่อมอ่ะก็เดี๋ยวนี้นะคะ เข่าไม่กรอบไม่แกรบอีกแล้วนะคะ เพราะว่าก้อยทานนี่ค่ะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นคุณพลอยนะคะอ๋อแล้วมีคนถามมาเยอะเลยนะคะ บอกว่าอ้าวแล้วความดันเบาหวานเนี่ยทานได้ไหมขอบอกตรงนี้เลยค่ะ ว่าควรทานเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยลดความดันลดเบาหวานไขมัน เพราะว่ามันเป็นไขมันดีค่ะ ไขมันดีทานแล้วไม่อ้วนนะคะกระซิบอีกนิดนึงว่าก้อยกับคุณแม่เนี่ยทานค่ะ ก่อนนอนแล้วตื่นเช้ามาพูดไม่ได้โดยนัดหมายอะไรกันเลยเจอกันแล้ว เอ้ย เมื่อคืนนอนหลับสบายทั้งคืน ไม่ตื่นกลางคืนเลย ดีมากสำหรับคนนอนหลับยากค่ะ ทานตอนเช้าก่อนอาหารนะคะหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ทานตอนก่อนนอนอีกหนึ่งเม็ดค่ะ แต่ถ้าหลับยากมากๆนะคะ ก้อยแนะนำว่าควรทานสองเม็ดก่อนนอนค่ะ
ชั่น สอง กระปุก สองร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี ย้ำ สองร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี ห้า กระปุก หกร้อย บาท ย้ำ ห้า กระปุก หกร้อย บาท
ที่หนึ่งเรื่องดูแลสุขภาพต้องยกให้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นคุณพลอยเท่านั้นค่ะ